สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิด แพ็คนักเตะนะครับ Top 50 นะครับ ปี 07 เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ <laughs> เรามาลุ้นกันเลยครับ จาก ที่ผมคิดว่านะครับ เรา เอาตัว ดังๆนะครับ ไว้ข้างล่างสุดเลยนะครับ ไว้ข้างล่างสุด ไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับ วิธีการนั่นนะครับก็ กดลบแล้วก็พิมพ์ใหม่นะครับ แล้วก็ค้นหา นี่ครับ แล้วก็เลือกไป ลี แล้วก็เลือกไป แล้วแต่เรานะครับว่า จะเอาใครลงไปนะครับ ผมก็เลือกตัวแพงๆหน่อยนะครับ Ronaldo Ronaldo ไปแล้วนี่หว่า อ๋อ อันนี้ Ronaldinho นะครับ ใคร อุโย อุโยมันเขียนไงวะเมื่อกี้ อย่างนี้ป่ะครับ นี่ไง <laughs> เกือบพลาด ด็อกบาร์อีกตัวหนึ่ง เจอราร์ด เอเตียน ลูซิโอ ตอตติ T O T โอเคครับ เอาแค่นี้พอก่อนนะครับ ถ้าสูตรผมไม่ผิดพลาดอะไรนะครับ ก็น่าจะได้นักเตะ หลักล้าน มาลุ้นกันเลยครับ ทะเรม ใครแพงสุดในปีนี้ก็ไม่รู้นะครับ แบบลุ้นกันเลย โอ้โห เฟอร์ดินานด์ครับ ปี07นะครับ ถือว่าคุ้มแล้วครับ ของฟรี 1.6 ล้าน <laughs> ชื่นใจขึ้นมาหน่อย <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ